พี่น้องครับมื้อนี้ผมอยู่ตลาดสดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับมาเห็นไข่เข่านะครับเป็นตาแสบนะครับ พี่น้องครับ ไม้ละ10 บาทบ่ครับแม่ค้า
จ้า
10 บาททุกอย่างเลยบ่
บ่ไปไผไปมัน
แบบเป็นโต อ๋อหมายความว่าบ่เป็นไม้นี่แม่ไม้เป็นโตนี่ก็10 บาทคือกันบ่
จ้า
มันมีแบบเป็นโตกับแบบเป็นไข่นั่นนะ กินได้เลยบ่ครับนี่สุกแล้วบ่ แม่ค้าเพิ่นบอกว่ากินได้เลยเพิ่นว่าพี่น้องเอาผมก็สิลองซีมเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ไข่ข้าวนะครับไข่ข้าวเดี๋ยวสิลองซีมเบิ่งครับพี่น้องครับต้องจิ้มน้ำจิ้มบ่แม่ค้า อ่ะลองเบิ่งจักหน่อยหนึงผมสิกินเลยเด้
เออเอาเลยเอาเลยแต่บ่ใส่น้ำจิ้มก็ได้
เออเอา บ่ใส่ก็ได้คือกันแม่นบ่
จ้ะแต่มันสิกิน
เอาลองใส่น้ำจิ้มเบิ่งซั่นเอาน้ำจิ้มใส่จักหน่อยหนึงเด้อ ผมสิลองซีมเบิ่งเด้อครับพี่น้องครับ ว่าเป็นจังไดกันกินกับน้ำจิ้มนี่รสชาติสิเป็นจังได ไม้ละ10 บาท ทรงเครื่อง25 บาทซาลาเปานี่15บ่ครับ ขอบคุณครับมา
ซาลาเปา15 บาท
เอาเด้อพี่น้องมานี่เพิ่นจิ้มน้ำจิ้มให้แล้วครับ มาเพิ่นจิ้มน้ำจิ้มให้แล้วนะครับผมก็สิลองซีมเบิ่งเด้อบัดนี้ รสชาติดีตัวนี้ ไม้ละ10 บาทเด้อครับพี่น้องครับ โอ้ถือว่าถูกอยู่ครับพี่น้องครับ10 บาทแล้วก็รสชาติดีครับ
ถูกอยู่ ทางอื่นเขาบ่ได้ขาย
มันอื่นนี่ไม่ละยี่บ้างมันบ่ แต่เขาอาจจะใส่3 หน่วย40 บาทเนาะ โอ้มีแบบเป็นโตด้วยครับพี่น้องครับนั่นเป็นตัวก็มี ไปมักแบบเป็นโตก็กินแบบเป็นโตครับพี่น้องครับ ผม ติดว่า